สวัสดีจ้า เขียวหวานชาแนลเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วจ้า
พักเทอมบ่ อืม ช่วงปิดเทอม คุณธัญญามางานกระบี่ใช่ไหมใช่ครับ อยู่กระบี่เลยครับวันนี้ ติดไปไปดูได้นะ แบบ ไปช่วงปิดเทอมน่ะ ไปอยู่ อ่ะ อยู่จังหวัดที่ตรงข้ามกับ มุกดาหาร ใกล้บ้านเลยค่ะ ไปดูได้เลยนะครับ มุกดาหารไหมวะ อ๋อ อยู่ตรงข้ามกับนครพนมครับ ตอนผมนั้นผมไปอยู่ เขาเรียกว่าท่าแขก ไปอยู่บ้านหลังหนึ่ง เข้าไปก็จะมีน้ำแดง จะมีน้ำแดง มีศาล มีอะไรเยอะแยะเลยในบ้าน ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรตอนนั้นตอนเด็ก วันนั้นก็ไปดูคนอวดผี อยู่ประมาณ ห้าหกวันนี่แหละ อยู่ไปเนาะก็ชอบกลางคืนเนี่ย จะมาดูคนอวดผี ดูคนอวดผี ไปดูแล้วก็กลับมานอน นอนตอนเช้าปุ๊บ ตอนเช้ารู้สึกว่าตื่นขึ้นมาประมาณ ไม่รู้กี่โมง เพราะว่า อันนี้ปิดผ้าม่านปิด ปิดอะไรปิดหมด ไม่ ผมไม่รู้ว่ากี่โมง ไม่รู้ว่าผมตื่นมาทำไม แต่ผมเนี่ยตื่นมาผมไปมาแปรงฟัน มาแปรงฟัน ผมนึกว่ามันเช้าแล้ว พอแปรงฟันปุ๊บนะครับ อยู่ดีที่สีดน่ะ มันสีดมาเองดังชุบมันหนึ่ง สีดจืดแล้วมันก็หยุด สีดจืดแล้วมันก็หยุด ทีนี้ก็ไปซองเบิง ซองเบิงมันกับโบมี่น่ะ มันหันกลับมาปุ๊บ ที่ฉีดน้ำตกดังปัง ก็เลยหันไปเบิง เออ มันตกจริง เริ่มเสียวๆละ ก็เลยแปรงฟันต่อ แปรง แปรงฟัน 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 คุณธัญญามาร้องเพลงด้วยไหมคะ ผมไม่ได้ไปกระบี่ครับ มีแต่ธัญญาไปคนเดียว ลองไปร้องเพลงนะครับ ไป ไปดูได้เลยประมาณบ่ายสามบ่ายสี่นี่แหละเขาขึ้นนะ ไปดูได้เลยนะ อ่ะ มาถึงตอนแปรงฟัน ผมก็แปรงฟันไปแปรงฟันไป หลับตาแปรงฟัน แปรงฟันเสร็จปุ๊บ ผมรู้สึกเสียวแล้วเพราะว่ามันตก แล้วก็มันก็ได้ยินเสียงเดิมตกดังตุ้มมันนึง พอหันไปเหลียวมันก็เออยังตกอยู่ แต่ทำไมไม่ได้ยินเสียง ก็เลยหันหน้ามา หันกลับหลัง กำลังที่เดินไปห้องนอน เพราะว่ามันกลัว ตอนนั้นกลัว หันมาปุ๊บ มีแสงสีทองเนี่ย ตรงหน้า แบบ แบบเหมือนเราหัน หันหน้าใส่ไฟนะ แต่มันเป็นแสงสีทอง ทองหมดเลย แสงสีทอง แล้วผมก็หันมาปุ๊บ ผมก็คิดว่าแสงอะไรวะ มันแสงสีทองวะ แสงสีทอง แสงอะไรเนาะ แสงอะไรเนาะ คิด คิดได้สักพักหนึ่งปุ๊บ แล้วก็หันมาปุ๊บ บ่เห็นละ แต่คิดตอนนั้นก็คือ น่าจะเป็นแสง แสงแดด แต่มันบ่แม่น มันก็ ตอนนั้นมันยังดึกอยู่ คือได้เออ มันยังดึกอยู่ ยังประมาณตีสาม ตีสี่เนี่ยแหละ นึกว่ามันเช้าก็เลยลุกมาแปรงฟัน ก็เลยรีบเข้าไปห้อง ตอนไม่เห็น ก็เลยรีบเอาผ้าห่มปกหัวเลยแหละ นอน ตอนนั้นย่าน นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการที่ในการไม่รู้ว่าเห็นอะไร แล้วก็ตาก็เริ่มที่สัมผัสเห็นได้ตลอดเวลา บางทีอาจจะบางทีก็คนเห็น ขี่รถไปก็เห็นคนยืนอยู่ก็มี เดินไปก็เห็นคนนั่งอยู่ก็มี แต่หันมาก็เป็นสิ่งของเฉยๆ ผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะเคยเห็นประมาณนี้ครับ เหมือนคนแต่เราหันมาปุ๊บมันเป็นสิ่งของ เท่านี้ครับ จบ <laughs> เล่าเรื่องไม่ค่อยเป็น เพราะว่าอันนี้เล่าจากความจริงนะครับ แล้วต่อมาประมาณ แล้วต่อมาประมาณแบบอีก สี่ห้า ปีก็ผมก็ประมาณ สิบหกสิบเจ็ด ผมก็เริ่มโดนผีอำครับ ผีอำครั้งแรก ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร โดน โดน โดนไปเยอะ เยอะก็รู้ เออ นี่คือผีอำ โดนไปเยอะ ตอนเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังอะไร แบบว่า ผมเห็นเยอะ โดนเยอะ จนชินก็เลยไม่กลัว โดนผีอำ มันจะเหนื่อยๆล้าๆ พูดไม่มีเสียง ตอนนี้ผม ตอนนั้นผมนอนกับพี่หรือเปล่า ผมโดนอำ ผมพยายามร้อง แต่ร้องไม่มีใครได้ยิน เออ แล้วก็มีครั้ง สองสามครั้ง สี่ครั้ง ผมจะชอบหัวเราะคนเดียว อยู่ดีผมก็หัว ฮ่าๆแบบนั้น เหมือนเราฝันอะไรบางอย่างอยู่ แล้ว แล้วหัวออกมา คนก็ถามว่าเป็นอะไร หัวเราะทำไม หัวเราะอะไร เราก็เลยไม่รู้ ไม่รู้สึก รู้แต่อยู่ดีมันหัวออกมาเอง จากนั้นก็ได้ไปทำพิธี พิธีที่ผมบอกก็คือ หนึ่งเนี่ย ราด ราดน้ำมนต์ อาบน้ำมนต์ ผ่านการสวด แล้วก็ไปนอนใน ในชุดเดิม และเอาชุดเดิมเนี่ยไปทิ้ง ก็คือเหมือนเรา เหมือนคนนี้เนี่ย ไม่อยู่แล้ว ไปแล้วนะครับ แล้วก็ สักน้ำมัน เป็นลายอันนั้นนะ อยู่เฟซผมน่าจะมีหรือเปล่า มันจะเป็น มันจะเป็นยันนี่ แล้วก็สี่เหลี่ยมนี่ ข้างนี้ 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 แล้วก็มีตัวหนังสือเต็มเลย มันแดง แดงขึ้นเป็นอาทิตย์แหละ จากนั้นก็ไม่เห็นเลย ไม่โดนอำเลย จนอยู่ประมาณ อยู่มาสักปีสองปีก็เริ่มกลับมา โดนอำแบบนานๆทีเฉยๆ นานๆ นานๆทีก็คือ วันไหน วันไหนที่เรารู้สึกกลัว วันนั้นแหละผมจะโดนอำ เอายาผีอำไหม ไม่มี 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 เพราะผมไม่ได้กลัว วันไหนที่ผมรู้สึก เรายืนได้ ใช่ครับ ผมยืนได้เขาแล้ว วันไหนที่รู้สึกกลัว มันจะมาทันทีครับผม โดยไม่ โดยไม่ได้ตั้งตัว วันที่ผมกลัวคือวันที่แบบ เหมือนฟังเรื่อง เรื่องผี แบบ เหมือนฟังเรื่องผีแบบ มันแบบ มันน่ากลัว และผมจิต และผมจะมีความรู้สึกหนึ่งว่า ผมจะมองในความมืดตลอด และผมจะรู้สึกว่ามันน่ากลัว ผมก็เลยเริ่มกลัว วันนั้นแหละที่ผมจะโดน เหมือนขวัญละอ่อน วันนั้นแหละ มันจะมาทันที มันรอเราอยู่ แต่มันจะมาทันที